<coughs> สวัสดีรอบแลงๆ ค่ำๆ เนาะครับพี่ๆ เนาะ ทักทายกันยามแลงครับผม เอาจักสไตล์เดิมมาครับเนาะ ฟังสบายๆ ดีกว่าเนาะครับพี่ๆ เนาะ บ่ต้องซีเรียสหยังหลายครับ โอเคครับผม เสียงใจยังคงวนเวียนเรียกเธอซ้ำๆ จากวันนั้นที่เธอจากไป ยังคิดถึง และยังห่วงห่วงใยแต่เธอเรื่อยมา จากวันนั้นที่เธอจากไป จากคนรักก็กลายเป็นเลิกลา ฝากแต่แผลให้ฉันต้องทนปวดใจ ก็ชีวิตทั้งชีวิตมีแต่เธออยู่เรื่อยมา จะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย คนทั้งคน ใจทั้งใจ สมองมันลืมช้าตั้งครึ่งชีวิต ที่เราใช้ร่วมกันมา ช่วงเวลาที่เคยให้กัน ภาพฝันที่เธอให้ฉันจนลืมไม่ไหว ก็คนเคยรักผูกพันกันมาตลอดเวลา ทุกการกระทำตอกย้ำว่าฉันเคยมีเธอเสมอ ก็ชีวิตทั้งชีวิตมีแต่เธออยู่เรื่อยมา จะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่ คนทั้งคน มันใจทั้งใจ สมองมันลืมช้าตั้งครึ่งชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมา มันช่วงเวลาที่เคยให้กัน ภาพฝันที่เธอให้ฉันจนลืมไม่ไหว ช่วงเวลาที่เคยให้กัน ภาพฝันที่เธอให้ฉันจนลืมไม่ไหว
ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะ พี่ๆ เนาะ มื้ออื่นค่อยว่ากันครับ มื้อนี้ที่ผมว่าสิพาไปเบิ่งไอ้เนี่ยครับ ที่เขาเก็บเห็ด ผมนำเพิ่นไปแล้วเนาะครับ ที่ว่าผู้เฒ่าที่เพิ่นออกไปก่อนนะครับ ห้าหกคนเนี่ย ว่าผมเห็นเพิ่นในป่ามันก็ฮก ผมก็บ่กล้าเข้าไป ผมย้านงูเหลือมเกี้ยวอะครับ งูเหลือมเกี้ยวในฝันยังโอเคนะ นั่นมันหมายถึงว่ามีคู่ แต่ว่าถ้างูเหลือมเกี้ยวอีหลีผมบ่เหลือนะครับ ดับแนวบักเจิ้งนะ ถ้าผมไป เพราะมันมีแต่ตัวใหญ่ครับ ผมเคยเห็นอยู่นะ สมัยตอนผมอยู่บ้าน แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่าป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ช่วงหน้าฝนเนาะ ป่าเขียวอย่างนี้ โอ้ย เข้าไปในบ่เหลือแล้วครับ เจอจังได๋ก็เจอนะงู โอเคครับพี่ๆ โม้หลายก็บ่ดีครับ เดี๋ยวผมไปหากินข้าวกินน้ำ สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านนะครับผม